แบบ อื้อหือ ยิ่งซ้อนสองบอกเลยว่าไม่ไหวครับ จุกกันเลยทีเดียวเชียวคนซ้อนสอง ก็อย่างนั้นแหละครับ เปลี่ยนเพื่อการใช้งานนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราไปดูตอนเปลี่ยนกันเลย เราจะมารื้อเจ้า U-Box ของลีกันนะครับ นี่เราก็น็อตก็จะมีประมาณนี้ อันนี้เบอร์สิบสอง เบอร์สิบ อีกสี่ตัว แล้วก็ยก U-Box ออกได้เลยนะ ประมาณนี้ ไปไขกัน นี่เราไข เราไขออกแล้วพอประมาณนะครับ เราไม่มีบล็อกไฟฟ้า เราก็มือล้วนๆ
ตำแหน่งน็อตก็อยู่ตรงนี้นะครับ ก็ใช้ประแจไขนั่นเองนะ อย่าไขผิดฝั่งกันทุกคนว่าแน่นมากจริงๆ ก็ค่อยๆไขกันไปเรื่อยๆนะครับ จนมันหลุดนั่นเอง